เข้าห้องน้ำเลยรอ ทำดีมากเลยค่ะ
รักเราเยอะๆนะคนเดียวด้วย
โอ้ยรักมาก
อยู่แล้วอุ้ยต้องเอาคำว่าคนเดียวไปเผยแพร่เยอะ
ที่สุดรักที่สุด
ๆคนเดียวด้วยนะ
รักเราเยอะๆมากๆคนเดียว
รักคนเดียวด้วย ดิวจำได้ไหมรักคนเดียว
ไฮไลท์นะ
ต้องมีคนจุกต้องมีคนจุก
คนคนเราต้องรักเดียวใจเดียวนะ ไลฟ์โค้ชไลฟ์โค้ช
ถ่ายตัวเอง
หรือว่าถ่ายไปด้านหน้ากันแน่
กดไหมวะโอ้กดอยู่เลย
record อยู่ แต่หาเบลล่าในในนั้นไม่เจออ๋อเจอแล้ว
ต้องซูมเอา
พยายามมองเหมือนกันปุ่มซูมก็มีนะลองจับดู
มินเคยนี่ปะ ชนอะไรปะไม่เคยการกระทำแบบนี้ไม่เคย
สักพักก็ไม่ชนทันที จะชนพี่พลอยตรงนี้แหละกันเองอะ
จะชนพี่พลอยตรงนี้แหละ
ถ่ายเบลล่าหรือถ่ายฉันอะเอาดีๆ เอาดี
เดินไปตรงนี้อยากรู้ว่าเหนื่อยไหมในการที่แบบว่าต้องคัดคลิปแล้วก็ไปตัดแล้วก็เอามาลง
ๆถึงจะต้องถาม
เพราะว่าถ่ายนี่ว่านี่ถ่ายเยอะไป เอาจริงๆเห็นกีตาร์ดิฉันแล้วละมังใกล้ขนาดนี้ ดิฉันไม่มีกีตาร์ดิฉันจะเอาผู้สอบว้าว
มี มีบอกเลย
อ๋อ เหรอ
ใช่
ตัดแต่ขั้นคิดประมาณ
บอกเลยว่า
สาม
เฮ้ยพูดเยอะเราอ่ะพูดเยอะเราอ่ะ
อะไร
แหละ
พี่เบลอยู่ไหนเราก็ไปที่นั่น
เดี๋ยวเขาก็โทรมาบอก
เรามีด้วยบอกเรามีด้วย
มี อย่าให้หนูพูดเลย
น้อง
โอ้ยคุณน่ารักขนาดนี้ไม่มีใคร
ไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่องน้อง
ใครจะไปนอกใจพี่เบลได้
โอ้
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
เฮ้ยจริง
นี่ เดี๋ยวว่าแล้วตัดต่อต้อง
อ้าว ถ่ายไปแล้ว
ตลกแน่เลย
พี่ดิวทำอะไรเมื่อกี้
ก็น่ารักตลอด ซื้ออะไรมา
ใช่
คือขนมอะไรหรอ
เอาละโว้ย
ขอชิมอันนึง
ขอชิมหน่อย
เจอคนหาดใหญ่ถามว่าไปเที่ยวไหนกันมาคะใส่เสื้อเบลล่าเดี๋ยวเรียกไปเที่ยวเลยค่ะ
ๆไปมาที่เดียว
วันนี้ค่อยคุ้มค่าตั๋วหน่อยเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
อืม
ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้สู้ไหวค่ะ
โอเคค่ะ
ตั๋วเท่าไหร่ก็ไปค่ะ
มามามาถ่ายหมูดิหงมาหง
นี่ถ่ายรูปเหรอ
หง
หงถอยมาหง
เฮ้ย นิ่ง ๆ ดีวะ
เย
และและนี่คือ้ครบหรือยังคนที่นั่งอยู่หลังๆอ๋อมาแล้ว
โอมาแล้วครบแล้ว
วิ่งมาเหรอ พี่น้องดา
พี่น้องดานั่งอยู่ข้างหลังพี่เบลนะ
มาแล้วจูนอยู่ข้างหลัง พูดเหนื่อยอ่ะ
พูดเหนื่อย
พูดเหนื่อยมากเลย
ทั้งพูดทั้งเดินทั้งถ่าย เอี้ยวอีก สลับด้านบ้างไหม
เนี่ยแหละ
สลับด้านสลับด้านเดียว
สลับด้าน โอ้ย
นี่ เดี๋ยวก็ล้ม จะล้มเอาก็ตรงนี้ น้องเบลไม่ยอมแบ่งขนมให้กิน
ฮะ
น้องเบลไม่เห็นแบ่งขนม ไม่ แล้วก็หมดแล้วนะ มีแค่นี้แหละแล้วหมดแล้ว
มีเขาบอกว่าจะมีอยู่ มีมาข้างนอก
แกงน้องโอ้อะไรอย่างงี้ปะ เขาก็ถามว่า อืม
ว่าอะไรถามว่าอะไร
ถามว่ากลับกี่โมงก็บอกเขาไปแล้ว
บอกถูกหรือเปล่า
ว่าไม่รู้
สุดยอดเสมอต้นเสมอปลาย
ไม่รู้ถามคนอื่นนะอย่างงี้ น้องโอน่าสงสารมาถึงนี่อีนี้ก็แบบ สายก็สายแล้วอะแล้วก็โหลดแอปอยู่
เร็วมาก
ระวังระวังลงก่อน
อุ้ย
ระวังกระไดเลื่อน อ่ะไปขึ้น บันไดธรรมดาก็เดินไม่ได้ ระวังบันไดเลื่อน
ทุกคนต้องเอาของเปล่าเราไปเลยนะ
ไม่เอาค่ะ ไม่มี
ไม่มีไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น
แล้วป้ายอ่ะ
ป้ายอยู่ที่แกงสี่
ไปอยู่อีกทีมหนึ่งค่ะ
อีกไฟหนึ่ง
สงสารเขาเนาะเขาต้องถือทั้งป้ายทั้งที
ทำไมเราไม่ถือให้เขาอ่ะ
เบลรอปะล่ะเบลรอปะล่ะ
พี่เบลรอรับป้ายไหมคะ ก็อยากแต่ว่าคราวหน้าดีกว่า
อยากคำตอบ
เบล
ยังไงข้างนอกมาแล้ว
เบลไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเบลไม่ได้ถ่ายใช่ไหมถือกล้องเฉย
แค่ถือ ถือเฉย
ที่ดูที่มีใครมาปะ
อุ้ยเหมือนจะมีมาอีกว่ะ
มาแววมาแวว
อ๋อมีมี
ไหนนั่นใช่ของเราเหรอ
มีมีมี
ของเรา
ไม่เห็นมีนี่ไง
มี โอ้มาแล้ว
น้องอ้อน้องอ้อ
มุมนู้นดีกว่า มุมเดิมมีคนอ่ะ มีคน
เออพี่พลไปไหนวะ
เลยประตูไปนิดนึงไหม เลยประตูไปนิดนึงอ่ะ
ไฟสวย บนเครื่องหนาวกันไหม หนาวไหมบนเครื่อง
ไม่หนาว
หรอนี่หนาวมากเลย
หลับตายเลยขึ้นเครื่องปั๊บไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้โหกว่าจะหลับแทบจะถึงอยู่แล้วอะ
ไม่ตื่นเต้น
พลอยเข้ามุมนู้นไหม
ฮะ
สมาชิกหาดใหญ่
อ๋ออ๋อโอเค
เบลเข้าข้างหลังเลยเข้าไปเลย
เข้าไปไหน
ข้างถังขยะเธอจะมาอยู่ข้างถังขยะกับฉันทำไมอ่ะ พี่พี่ทำไมพี่พลอยดุทำไมพี่พลอยดุ
อ้าวหนูไม่เข้าอ่ะ
ประจำ ประจำพูดอย่างนี้ประจำ
เห็นปะ
นั่นคือที่นั่งเหรอ
กินอะไรกันไปอ่ะ
มาม่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เธอเธอ เธออยู่ตรงกลางๆดิเขาอยากเดี๋ยวเขาต้องแคปหน้าจอตามนิสัยเขาอ่ะ
ได้ยินไหมน่ะได้ยินเสียงเขาบ้างไหม
น่าจะได้ยินสัญญาณ
มีคนแคปเป็นหรือเปล่าอ่ะน้องเบลแคปตรงนี้
โทรศัพท์เครื่องนี้ คนคนคนย่านนั้นเขาเทคโนโลยีได้
อันนี้แคปไง นี่นี่นี่ต้องแคปสองอันนี้พร้อมกัน
อ๋อน้องแคปให้หน่อย
น้องบอกน้องอัดวิดีโออ่ะ
ไม่ใช่นั่นโทรเข้า น่าจะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ้าว
เปิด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 
อะไรนี่นี่เปิดแล้วมาแล้ว ทำไงทำ
อะไรจ๊ะอะไรกันจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะวิดีโอ
เขาแคปเป็นละมั้ง อ๋อเขาอัดวิดีโอไว้แล้ว
แต่วิดีโอมันจะไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวให้กำลังใจเขาหน่อย
โทรศัพท์ใครหล่น
ไม่เอา
มิจฉามิจฉา
หันหน้ามา
หันหน้ามาเอาเอามือไว้ที่กระจกอะหันหน้ามา
หันหลังแล้วอยากเห็นหน้า
ฉันว่ามันไม่เหมาะนะท่านั้นอ่ะ ฉันว่าฉันไม่ให้
ดูไงว่าพี่ซันมาถึงหรือยัง
หันหน้าจอไปด้วยนะ
อ๋องั้นเราไปแล้วนะ
จ้า
วันนี้ดื่มด่ำแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ความรักมันแน่นจนล้นเลยจ้ะ
อะไร
สี่ทุ่มบ๊ายบายจะไปแล้วนะสี่ทุ่มบ๊ายบาย ฉันสงสารพวกเธอมากเลยพวกเธอน่าสงสารมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหนูก็รักพี่เบลเหมือนกัน
คนเดียวด้วย
คนเดียว
เอาใหม่
เอาใหม่
อย่าลืม
มันเชื่อได้ไหม
อย่าลืมส่งคลิปไปให้ทุกคนนะ
มันเชื่อได้ใช่ไหม
อ่ะ
มิ้นเหงื่อแตกพี่เบลมา
เบล
รีบทำแบบนี้ได้ยังไง รถยังไม่มา
ยังไม่มา
เบลล่าบอกว่าเบลล่าบอกว่าคนเราต้องรักเดียวใจเดียวนะเออ
รักเดียวแต่หลายใจ
พี่น้องดาขยี้เรา
กูว่า ถ้าใครหลบตาคนนั้นน่ะใช่เลย
เนี่ยมันเล่น
ไหนดูดิ
กัน
มีใครหลบตาปะนั่นดูนะ
หลายคนหลายคน
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เหงื่อแตก ไม่ต้องเขินนะผม
ร้อนร้อน
อ้าวบุ๋มก็เอาเขาด้วยเหรอ
วันนี้คนเยอะ
เฮ้ยตลกว่ะวันนี้ได้แกงคนมัน
เขาอยู่กันจนงานจบเลย
มันนานนะ
อะไรนะ
ใช่
เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์
ไม่แล้ว แล้วรู้ป่ะน้องบอกว่าอะไรป่ะ เชื่อป่ะแฟนคลับต้องปริ้นเนื้อเพลงนั้นมาแน่เลย
รู้ได้ยังไงจริง
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ ว่าเราจะสู้กลับด้วยอีกเพลงหนึ่ง
แล้วก็ปรึกษาพี่พลอยว่าเราจะต้องบอกไหมไม่ละกันเราเซอร์ไพรส์
โหโดนแกงเลยพี่พลอยไปฝึกกันอย่างดี
น้องบอกน้องพูดน้องพูดเลยพูดอยู่เลยเมื่อเช้า
ขึ้นบุกแพรวอ้าว ไปไม่ถูก
ฮือฮือ
แต่ร้องได้แต่ว่าไปไม่ถูก
อ๋อก็เลยเสียงไม่ค่อยดัง
ไม่พี่เบลบอกเพลงใส่ พี ดี เอฟ หมดแล้วทุกอย่างส่ง ยูทูบส่งทุกอย่างขึ้นรถขึ้นรถหาดใหญ่ก็เปิดแต่เพลง
ไม่เป็นไรคราวหน้ามันก็คงต้องกลับมาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้โปรโมทนะ
งานหน้ามีร้องเพลงไหมล่ะคะจะได้ซ้อมมา
ไม่มี ขำมาก
ตอนแรกเขากดปุ่มผิดเขาไปโดนปุ่มไลฟ์ทีนี้มีคน
ไลฟ์ไม่รู้ตัว
มาคุยเยอะอืม
ไม่ยอมปิดทีนี้ไลฟ์ไม่ยอม
ยันขึ้นเครื่อง
ติดใจเลยใช่ไหมเบล
ญาติพี่น้องก็มาแล้ว
มากันหมด
แล้วข้างข้างข้างนั้นเขาไม่มีลำโพงนะไม่มีเสียงเหรอเครื่องแบบเครื่องนั้นอะ
เอาจริงป่ะ
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะ
เขาเปิดเสียงเบา ได้ยิน ได้ยินเสียงอยู่ อยู่ข้างๆอ่ะได้ยิน
เขาไม่พูดแต่เราอ่ะพูดไม่อยู่
ได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหล test หนึ่งสองวอ
ถ้าได้ยิน bye bye หน่อย เออได้ยิน
พี่อ๋อยดูง่วงนะคะ
เฮ้ยเบลพี่อ๋อยไม่ไหวด้วยนะอ้วกแตก
พี่เบล
แพ้ทุเรียน
ข้างล่างมันมีขายทุเรียน
แค่ได้กิน
แล้วกินทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่แค่ได้กินเฉยๆ
อ้วกเลยอ่ะ
ยังไม่มาอีกเหรอ
แกไม่ชอบทุเรียนได้กินไม่ได้เลย
โอ้
แกก็เลยเวียน
ให้กำลังใจอ๋อยๆหน่อย
นี่ใครมีใครที่ถ่ายให้เราติดปะเนี่ยรถนานมากเลย
เขาบอกว่ารถมันเยอะ
นู่นหรือเปล่าที่ที่เราก็ออกไปแล้วนู่นน่ะ
รถป้าหนูมาแล้วนะรถป้าที่เบลมา
กล้อง
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
อ้าว
คิดถึงไหมเบลไปแล้วรถป้าหนูมาแล้วเอาเบล bye bye เบล bye bye
แน่ว่ะกลับก่อน แน่ว่ะประกบการใหม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รถเบนซ์บ้านเบล
ไม่ไม่ปกติมีแต่เราไปก่อน
มัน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 
กลับบ้านใช่ไหม
ใช่
น้องไม่น้องน้องรู้แต่พี่แดงก็ดูแบบนี้แหละ บอกว่า พูดดังๆพูดดังๆบอกว่า บอกว่า
โอ้
คิดถึงอยากเห็นหน้า
มายัง ไปเคลื่อน
แค่นี้นะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะกลับบ้านดีๆค่ะสวัสดีค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
จ้า
โอ้มานี่แล้วโอ้
ไปค่ะ
โอ้ตามพี่มา
ตามไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันเดินมาเถอะ
ตามกลับบ้าน
ไปด้วยโอ้มายังไงอ่ะ มากับโอเค ขอโทษนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าเดินถอยหลังเนาะเพราะว่า ขาตันกัน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะลืมอะไรอ่ะ
คุณอยากได้คอนเทนต์ไหมเดินชนเสา
เราไม่ใช่คนแบบนั้นคุณ
เร็ว
ระวังพี่เบลระวัง
พอเราเล่นคุณก็ไม่ถ่ายแล้วนะ
รถมาแล้วพี่เบล
พี่เบลใส่ผ้าของฉัน
เดินชนรถ
ระวังระวังอ่ะ
ของฉัน
เบลเดินชนรถทำไปเดินชนรถดิ
ไปแล้วนะ ประตูยังเปิดไม่เสร็จ ชอบอะไรอย่างนี้นะ
สุดยอด
เอา
พี่เบล จ้า เอาใจ I love you love you love love
วิ่ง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 